นะ นะ
ใครทำ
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 ตีเดียวตีได้ไหม ใครทำ ใครทำ ทำอะไร หนวกหูนะ หนวกหูไหม โยนได้ไง
ไปเลย ยุ่งเลย
ยุ่งจริงๆเลย
กัด
กัดด้วย
ฉีดน้ำเลย
อืม ดื้อจริงๆ
ยุ่ง
อืม
ไม่รักเองแล้ว
เสียงดัง หนวกหู
งงแล้ว ฉีดน้ำเลย
เก็บชามเลย
ไม่ต้องเลย เก็บชามก่อนเลย ไปไหนไม่ต้องทำเสียงไปเก็บชาม
ไม่เอาเดี๋ยวทับขานะ
ยัง
ใครทำ ใครทำเอง
ใครทำ เดี๋ยวพังใครทำอย่า
ไปเลย
มันจะพังนะ
ไปขึ้นคอนก่อน
เอาอีก
ไปขึ้นคอนก่อน
ไปไหน
เห็นไหม ไม่ต้องมายุ่งตรงนี้เลย